วันนี้แม่มีของกินพื้นบ้านจากระยองมาให้ชิมกันค่ะ กระรางกระบกทำจากลูกกระบก ฉายาอัลมอนด์เมืองไทย หน้าตาอาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อย แต่วิธีการทำนั้นเรียบง่าย และเต็มไปด้วยเสน่ห์ของอาหารพื้นถิ่นแท้ๆ เริ่มจากการเตรียมใบขนุนให้พร้อม ทำเป็นกรวย แล้วกลัดด้วยไม้กลัด ตัดขอบให้เรียบร้อย เพื่อไว้ใช้เป็นพิมพ์ใส่กระรางกระบก ส่วนกระบกที่ได้เราจะนำไปแช่น้ำเปล่า หรือต้มพอให้เปลือกนุ่ม แล้วแกะเปลือกออก เตรียมเฉพาะเนื้อด้านในไว้ คั่วเนื้อกระบอกด้วยไฟอ่อน จนสุกเหลืองนิดๆ กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ จากนั้นโขลกกระบอกให้ละเอียด ใส่เกลือป่น และค่อยๆเติมน้ำตาลทรายแดง โขลกไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมเนื้อเนียน เหลว และเข้ากันดี ตักส่วนผสมใส่กรวยใบขนุน แล้วนำไปวางบนข้าวสาร เพื่อให้ขนมเซ็ตตัวดี และได้รูปทรงสวย พอเสร็จแล้วตัดขอบให้เรียบร้อย เวลาจะกินให้นำไปเสียบในหม้อข้าวร้อนๆ ปล่อยให้ไอน้ำช่วยทำให้กระรางนุ่ม ก่อนนำมาคลุกกินกับข้าวสวยร้อนๆ รสชาติคล้ายเนยถั่ว เรียบง่าย แต่อร่อยลึกซึ้งในรสชาติ นับเป็นเมนูในความทรงจำของคนระยองเลยค่ะ